โรงเรียนเทศบาลนาดินดำ 2 บ้านหนองนาทราย จังหวัดเลย ได้จัดโครงการส่งเสริมศีลธรรม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ โดยนายเสฐียรชัย ศรีสุแล ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลนาดินดำ 2 นำคณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ ซึ่งได้รับเกียรติจากนายสุนันท์ ขันทสิทธิ์ ผู้อำนวยการกองการศึกษา เทศบาลตำบลนาดินดำ เป็นประธานเปิดโครงการ ภายหลังพิธีเปิดโครงการแล้ว คณะสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย ได้เมตตาเป็นพระวิทยากรในการอบรมในครั้งนี้ โดยพระอาจารย์ได้นำนักเรียนทุกคนสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรม เพื่อทำใจให้สงบนิ่ง พร้อมที่จะเรียนรู้และร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่ทีมงานได้ให้การอบรม ทั้งยังได้บรรยายธรรมเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้อง ก่อนที่จะให้น้องๆได้เรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธ การลุกนั่ง กราบไหว้ รวมทั้งได้เข้าฐานกิจกรรมต่างๆ อาทิ การขัดห้องน้ำ การปัดกวาดเช็ดถู นอกจากนี้ยังได้ร่วมกิจกรรมสันทนาการ เพื่อสร้างความสนุกสนาน และความสมัครสมานสามัคคี ซึ่งนักเรียนทุกคนต่างให้ความร่วมมือกับทุกกิจกรรมเป็นอย่างดีค่ะ สำหรับการจัดโครงการในครั้งนี้เพื่อให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร นอกจากนี้ยังเพื่อให้นักเรียนมีความรับผิดชอบ มีวินัย มีภาวะผู้นำ และมีค่านิยมที่ดีงามตามที่สถานศึกษากำหนด มีความเอื้ออาทร และความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ทั้งยังยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น และการอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและความหลากหลาย ซึ่งการมาร่วมอบรมครั้งนี้นอกจากนักเรียนทุกคนจะได้รับความรู้ใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อการเรียนและการดำเนินชีวิตแล้ว ยังมีกิจกรรมสันทนาการที่สร้างรอยยิ้มและความบันเทิงให้แก่นักเรียนด้วย ซึ่งทุกคนก็ตั้งใจจะนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ โดยเฉพาะกับการเรียนต่อไปค่ะ